สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันเสาร์นะครับ วันที่เบื่อที่สุดในโลก เบื่อมากๆเลยเนี่ย ดูเบื่อจริงๆเลยเนี่ย คนเดียว คนเดียว คนเดียว
มึงเหี้ยอะไรอยู่
มีเพื่อนอยู่สามคนหนึ่ง สองแม่ถัดมา สองแล้วก็สาม
เบื่ออะไรมากมายครับ
ดูแต่ละคนนะครับ นั่งกับแฟนนี่ก็รุ่นพ่อรุ่นแม่นะมีแต่คนมีความรัก ความรักทั้งนั้น คนโสดอย่างนี้คืออะไรอ่ะ ดูดิเนี่ย แต่ละคน วันนี้คนเยอะมากๆเลยครับ เด็กแก๊งเพียบ ก้อยตึมสเปคเลยสเปคเลย <laughs> ดู มีแต่คนมีความรัก นั่นข้างหน้า หญิงและหญิงยังมีความรักได้ ชายกับชายก็มีได้ <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่น วันนี้คนที่เบื่อจริงครับ เบื่อจริงๆเลย เบื่อ ตอนนี้3 โมงจะครึ่งแล้วครับ ทุกทีกลับประมาณ3 ทุ่มครึ่ง นี่3 โมงครึ่งก็อยากจะกลับแล้ว เบื่อ เบื่อไหม
นิดหน่อย
เบื่อไหม
โคตร
เบื่อไหม นี่ เบื่อ ทุกคนทุกคนทั่วไป ยังไม่รู้อะไรว่ามีอะไรเกิดขึ้น ว่ามันน่าเบื่อแค่ไหน เบื่อไหม เบื่อไหมครับพี่ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น <laughs> โอเคไปแล้วครับ วันนี้ก็วันที่เบื่อนะครับ วันที่2 มิถุนายนนะมิถุนายนอาทิตย์หน้ามาเกิดเมื่อนะ บ๊ายบายครับ